รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน วันนี้นะคะพิธีกรรับเชิญของเรานะคะ เป็นน้องชายอารมณ์ดีเรียกว่าสร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมทุกครั้งเวลาที่มาเลยนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลย น้องแจ็คไทด้าน้องแจ็คไทด้าค่ะ
สวัสดีครับพี่ทิพย์ สวัสดีครับคุณผู้ชม
ฉันเพิ่งโฆษณากับคุณผู้ชมไปว่ามาทีไรสร้างเสียงหัวเราะแล้วทำไมวันนี้มาแบบดราม่าขนาดนี้
ก็น้อยใจน้อยใจอ่ะ
น้อยใจอะไร
โอ้โหพี่ก๊อฟอ่ะคุยยกบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวไปเพชรบุรีบ้างเดี๋ยวได้ไปนครนายกบ้างแจ็คไรเดอร์ไม่เคยไปไหนใกล้แบบนั้นเลยอยากออกไปบ้างอ่ะ
ไม่มีปัญหาเลยน้องแจ็คคะถ้าเกิดแจ็คอยากจะออกไปเนี่ยโทรโทรเลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ทิพย์ เฮ้ยเฮ้ยคนกำลังเศร้ายังจะไล่ออกอีกไม่ได้หมายถึงว่าออกจากรายการหมายถึงออกไปข้างนอกสถานไกลๆบ้างอ่ะ
ก็ไม่ได้จะให้ออกจากรายการก็จะพาไปออกนอกสถานที่
จริงหรือเปล่า
จริงเนี่ยวันนี้พาแจ็คมานะบอกเลยไทยเมีย
เชียงใหม่ชายเรียง
เชียงราย
ชายน้อย
สวัสดีครับพี่พศ ไม่ใช่
บ้าคนเลยน่ารักขนาดนี้
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูแซวเล่นเชียงใหม่ชายเมียงเชียงใหม่นะ
ชัว ใช่เนี่ยพาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเครื่องไปเลย
เฮ้ ย เฮ้ยพูดจริงพูดเล่น
พูดจริงสิ
เฮ้ยรอไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไป
นำไปเลย เย้ พี่ทิพย์พามาเชียงใหม่จริงๆด้วยบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยอ่ะเฮ้ย
ก็บอกแล้วว่ามาเชียงใหม่
แล้วพามาทำไมเนี่ยพี่ทิพย์ฮะ
พี่พามาพบสาวสวย
เฮ้ย
น่ารัก
เฮ้ย
ที่สำคัญเป็นประธานบริษัทด้วยจ้า
เอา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 แสดงว่าวันนี้เราจะได้พบกับประธานบริษัทนะมาเจอกับประธานบริษัทด้วยสวัสดีครับประธานยุนเซรี
หัวไปเลย
วันนี้คุณจะได้เจอกับอีกหนึ่งบริษัทแล้วนะครับวันนี้ เราอยู่เราอยู่
ขอโทษนะ นี่สหายรีจองเหยอะไปเลยเหรอ
จริงๆที่ชมพวกนี้ไม่ได้อยากไม่ได้อยากพูดถึงว่าประธานยุนหรอกฮะอยากพูดถึงว่าผม
แต่อยากไปเป็นสหาย ไปไปเจอไปเจอประธานบริษัทไง
อยู่กับผมไปไหน อันนี้คือประธานบริษัทจริงๆนะ
ของจริงเออ ใคร
ท่านประธาน
ท่านประธานสวัสดีค่ะ
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นา
ค่ะ
ดีมาก
ที่อุตส่าห์เปิดบ้านให้กับเราเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ไม่เปิดเนี่ยเราต้องปีนเข้ามานะจ๊ะ
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าประตูสูงมากเลย
ปีนไหวไหมคะ
ประตูสูงมากเลย
โอ้
ทั้งหมดรวมข้างหน้าด้วยสี่ไร่ค่ะ
ครับและและรวมที่ซื้อทิ้งไว้ตรงข้างๆตรงนู้นอีก
อ่ะลูกสาวสวัสดีค่ะ
เยอะไหมครับอ๋อลูก
สวัสดีค่ะ
ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ เนียนๆเข้าฉากเนียนๆเข้าฉาก
เออเอามือถือมาให้คุณแม่ตะกี้ฝากฝากไว้กับหนูก่อนก็ได้ค่ะ
น่ารักจังเลย น่ารักจังเล
เอ
โอ้
ยเอ
อ
แล้วเมื่อกี้บอกที่กี่ไร่นะคะ
อ
สี่ไร่ค่ะ ก็แบบข้างในก็จะมีทั้งเอ่อออฟฟิศด้วยเออแล้ว
นี่
ค่ะ
ก็
มาเป็น
อ่ะนี่
บาร์
แก๊งมาเป็น
เดี๋ยวก่อน
โอ้
เขามาโชว์
แก๊ง
ไปชวนน้องมาแล้ว
ตัวกันยกแก๊งเลยคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆนี่ลูกสาวสองสาว
น่ารักจังเลย
โอ้นี่น้องพลอยเป็นคนเชียงใหม่เลยไหมคะ
เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ เกิดเป็นบ้านเกิดเลยเกิดเชียงใหม่อยู่เชียงใหม่ตลอด
เออ
บ้านคุณยายอยู่ใกล้ๆนี่
อืม โอ้โหแต่ว่าบรรยากาศนี่ลมลื่นมากโดยเฉพาะฝั่งนู้นนะผมแอบเห็นนะครับเดี๋ยวพา
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่ๆไปดู
พาเดินไป
พาไปดู
ซิ
ไปดู
บ่อ
เดี๋ยวนะ
หน่อย
ปลาบ่อปลาใหม่นี่เพิ่งทำบ่อปลาใหม่
บ้านนี้เขาจะมีชีเดี๋ยวเขาก็จะมีชีต้าแล้วก็มี
อ่าฮะ
ชิโน่
ชีโน่ชีนิน
ชิลลี
ชิลี่
่
อ่า
ชิลิน
ชิลินอ่ะชิลินชิเลโอ้ตายแล้วมีงงบ้างไหม
อ่า ชิลินกับชิลลี่ งง
เออ
อ๋อบางทีก็เรียกไปทั้งพวนเลยค่ะ เรียกแบบ
เรียกไงคะเวลาเรียก
ชิโน่ชิลลี่ชิต้าชิลินอย่างเงี้ยเรียกครบครบเลยบางทีเราเรียกเราก็สลับตัว
อ่า
อ่าชิลิน
ได้อะไรเงี้ยตรงนี้มีปลาเยอะไหมอ่ะพี่โน่มาแล้วพี่ต้ามาแล้ว
โอ้นี่มากันเต็มไปหมดเลยจ้า
โอ้โห
เออ
เห็น
เดี๋ยวก่อน
เออ
แขกมาไงคะ
เขาห่วงแม่เขาหรือเปล่า
ยุบยับมากยุบยับมาก
เห็นแขกมาก็เลยมาต้อนรับกันเลยใช่ไหมคะสวัสดียังลูกต้าสวัสดีครับ
อืม
อันนี้
ชิโน่
เออ
สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อนี่ชีต้านี่ใช่ไหมชีต้าชีต้า
สวัสดีครับ ชิต้าครับ
เรียก
คนโตคนโต หล่อพี่ชิโน่ห่ล่อ
พี่ชิโน
เรียกป้าไม่ได้นะอันนี้
มาก
เรียกยาย
เออ
ป้าพอป้าพี่พี่พี่เอางี้ดีกว่า
พี่ชิดกับพี่แจ็ค
ใช
เราจะแน่ใจว่าน้องพลอยเป็นเจ้าของบ้านที่เนี่ยไม่ทราบว่าปลาคาร์ฟเป็นทั้งหมดกี่ตัว
่
รอบแรกอะลงไปห้าเก้าเก้า
อ๋อ
แล้วก็ตอนหลังก็มีการแบบว่าเอาออกบ้างอะไรบ้างเพื่อให้เขาอยู่แบบว่าโอเคตอนตอนนี้ตอนนี้น่าจะสามร้อยเก้าสิบเก้า
เออ ไม่อึดอัด
แค่ตัวเลขปลาคาร์ฟเนี่ยก็รู้แล้ว อันนี้ไม่ได้เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนะครับอันนี้งมงายครับผม
เอ
อ๋อเราก็เชื่อเราก็แบบว่าเราก็ดูทุกจุดอะไรเงี้ย
อ
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เห็นได้นะครับก็คือด้านหน้าหน้าบ้านเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นส่วนของลูกจริงๆนะครับเพราะว่ามี
ใช
พวกแบบส่นามเด็กเล่นใหญ่
ใช่
โอ
แบบ
้
หลายคนมาก็จะบอกว่าเหมือนเหมือนโรงเรียนอนุบาลเลย
จริงนะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาก็ได้ทำกิจกรรมแล้วก็อยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ที่นี่คือเข้ามาแล้วมีพระพรหมพี่ว่านี่เป็นฮวงจุ้ยมากๆเลยอะยังไงอะคะน้องพลอยคะ
อ๋อ ใช่ ก็คือเอ่อเราก็ก็ศรัทธาพระพรหมอยู่แล้วแล้วก็ทางพี่เคนคุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะที่บ้านเขาก็เวลามาที่ไทยตั้งแต่แบบสมัยเขาเริ่มมาทำธุรกิจอะไรเงี้ยเขาก็
เออ อ๋อ
ไปเอ่อไปสักการะพระพรหมที่เอราวัณใช่
ตรงเอราวัณ ทีนี้พอเราอยู่เชียงใหม่เราไปเอราวัณไม่สะดวกเราก็เลยมีพระพรหมที่บ้านเราเลย
เห็นบอกว่าจริงๆความตั้งใจคือคุณสามีอยากมีลูกสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคน
โอ้ ไปต่อไหมคะเพื่อให้ถึงแปด
ไม่ไม่ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ
ช่วงนี้ไปพบกับโครงการดีๆที่ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ชม ธนาคารออมสินได้จัดโครงการเสริมสร้าง และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น โดยมีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเป็นการนำองค์ความรู้สมัยใหม่ มาบูรณาการกับภูมิปัญญา วิทยาการสมัยใหม่ และทรัพยากรท้องถิ่นครับ และตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ผัดไทยพร้อมปรุง ภายใต้แบรนด์ชฎาไทย ที่ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย และเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ อยากให้ป้าอุ๋ยเนี่ยช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ผัดไทยพร้อมปรุงภายใต้แบรนด์ชฎาไทยหน่อยครับ
ป้าเป็นวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะก็รวมตัวรวมกลุ่มกันปกติป้าขายพวกขนมซึ่งมันก็เสียเร็วมาคุยกันว่าเออเราทำน้ำซอสพวกน้ำซอสน้ำจิ้มอะไรดีไหมซึ่งว่าหน้ามันมันน่าจะทำให้เรา
ครับ อืม ครับ อ๋อ
มีทุนหมุนเวียน
ครับ
ป้าก็เลยไปหาความรู้
ครับ
ว่าทำยังไงทำอะไร ก็เลยเริ่มมามาคิดทำกันเป็นซองซึ่งมันสะดวกจริงๆแล้วก็โอเคด้วยค่ะพอผัดอะไรเสร็จสุกเรียบร้อยก็ใส่น้ำซอสเราก็จบเลย
อ๋อ ครับ เออ กินได้เลย อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะป้าอุ๋ยครับสนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่ไหนอย่างไรครับ
ติดต่ออ่าสินค้าของป้าได้ก็มีที่เพจชฎาไทยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า สอง สี่ สี่
จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับทางโครงการของธนาคารออมสินเนี่ยก็ให้น้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยามาช่วยป้าอุ๋ยเนี่ยในการออกแบบโลโก้ออกแบบแพ็กเกจ
ค่ะ ค่ะ
บรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับคิดต้นทุนสินค้าการทำบัญชี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่องทางออนไลน์ที่เราเอาไปขายด้วย
ใช่ค่ะ
และถ้าชุมชนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม